สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วนะคะ พี่ดาแม่นปั๊วนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีตุลนะคะ ว่าปีพ.ศ. 2566 ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ แต่ก่อนอื่นเลย พี่ดาแม่นปั๊วขอให้แชร์แชร์แชร์นะคะ ใครที่แชร์ให้พี่ดา พี่ดากราบขอบพระคุณงามๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรวยๆสวยๆเฮงๆถูกรางวัลที่1เลยนะคะแล้วก็พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการงาน โชคลาภการเงิน ความรัก สุขภาพร่างกายว่าเป็นยังไง แล้วพี่ดาจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเสริมดวงแก้ดวงว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ ชีวิตเราจะรุ่งโรจน์หรือรุ่งเรืองนะคะ หน้าที่การงานที่ติดขัดอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้เราแบบลุล่วงไปได้ดีนะคะ อันดับที่1ที่พี่ดาจะพูดถึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับการงาน การงานของคนราศีตุลนะคะ บอกได้เลยว่าอาจจะมีเรื่องสับสนวุ่นวายหน่อย แต่คนไม่เห็นเทวดาเห็นนะคะ จะมีนางออกนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะ จะวุ่นวายเกี่ยวกับบริวารลูกน้องนะคะ แต่ยังไงคุณก็เอาอยู่ นะคะ บริวารลูกน้องอาจจะแบบมีปัญหาช่วยแก้ปัญหาหน่อยอะไรหน่อยนะคะ แต่ยังไงคุณก็ผ่านไปได้ในเรื่องงาน แล้วก็ใครที่กำลังจะ ทำธุรกิจหรือทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือเพื่อนร่วมงาน แต่ที่พี่ดาจะ เตือนก็คือให้ระวังหุ้นส่วนนะคะ หุ้นส่วนของชาวราศีตุลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ อาจจะมีการขัดแย้งหรือว่ามีการหักหลังกันได้นะคะแล้วเรื่องที่2คือเรื่องต่อมาคือเรื่องโชคลาภการเงิน โชคลาภของชาวราศีตุลนะคะสำหรับคอหวยเลยพลาดไม่ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง คนที่ชอบเสี่ยงนะคะลอตเตอรี่ เลขให้เสี่ยงเลขใกล้ตัว เลขใกล้ตัวมีอะไรมั่ง เช่น อายุพ.ศ.เกิด หมายเลขบ้านนะคะ แล้วเลขที่ใกล้ตัวก็คือเลขวันเกิดลูกวันเกิดสามีพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ติดเอาไว้เลยนะคะ เราจะได้โชคกับตรงนี้ แล้วก็ โชคลาภถ้าใครไม่ชอบเสี่ยง ไม่ใช่คอหวยก็คือ การเงินถ้าคุณจะเจรจาเรื่องเงินหยิบยืมหรือไป มีการซื้อกู้บ้านหรืออะไรนะคุณผ่านนะ คุณต้องเข้าหาคนผิวขาวนะคะ แล้วก็เข้าหาคนใกล้ตัวก็คือบริวารญาติพี่น้องเรา หรือเพื่อนฝูงที่เราสนิทชิดเชื้อเราจะช่วยเหลือเกื้อกูลเรานะคะ เรื่องต่อมา อันดับ3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความรัก ความรักของชาวราศีตุลนะคะในปี66นี้คืออาจจะมีเรื่องสับสนวุ่นวายอาจจะมีเกณฑ์หึงหวงนะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าวิตกกังวลนะคะ ให้มีอะไรให้หันหน้าคุยกันได้นะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้สำหรับท่านใดที่กำลังคบหาดูใจนะคะ คุณดูให้ดีนะคะ คุณอาจจะไปเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือมือที่3ของคนอื่นได้นะคะ นะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพร่างกาย เรื่องสุขภาพร่างกายสิ่งที่คุณควรระวังนะคะ ก็คือ1เกี่ยวกับเรื่องช่องท้อง เข่า หลังขา แล้วก็ภูมิแพ้นะคะ ไม่ได้เป็นอะไรเยอะมากมาย แต่ก็ควรระวังหน่อย เพราะปี66คุณเรื่องสุขภาพคุณก็มาโดดเด่นนะคะ แล้วก็ เสริมดวงนะคะที่พี่ดาจะแนะนำก็คือให้ไปถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะคะแล้วก็ ไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะคะแล้วทุกอย่างคุณจะผ่านพ้นไปได้ก็คือสรุปง่ายๆเลยนะคะ ในปี66นี้ก็คือ1เรื่องการงานถึงคุณจะมีปัญหามีอะไรมั่งนะคะบริวารลูกน้องอาจจะดื้อมั่งอะไรมั่งแต่คุณเอาอยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภก็เหมือนอย่างที่พี่ดาแม่นปั๊วะบอกก็คือ ถ้าคุณจะไปเจรจาซื้อบ้านหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะลงทุนอะไรนะคะคุณก็ระวังนิดนึงนะคะในเรื่องหุ้นส่วนคดีความอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ระวังหน่อยแล้วก็ต่อมาก็คือเรื่องความรักความรักก็อาจจะมีการยียวนกวนประสาทกันมั่งแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายก็เหมือนอย่างที่พี่ดาบอกนะคะทุกอย่างถ้าคุณรู้สึกว่าคุณผิดปกติในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปพบแพทย์นะคะแล้วทุกอย่างคุณจะลงตัวนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ฟังคลิปพี่ดาจนจบเดี๋ยวพี่ดาจะมีคลิปหน้ามานำเสนออยู่เรื่อยๆนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ